ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เรื่องเล่า TVหลอน ขอเชิญทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลา ที่น่าสะพรึงกลัว ได้ณบัดนี้ กับเรื่องหลอนๆ ที่มีชื่อว่า เด็กผีในหมู่บ้านจัดสรร จาก ตั้มสตอรี่ สิ่งลี้ลับ กับความเชื่อ ในสิ่งที่สายตาของคนเรา อาจมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่อาจจะสื่อได้ทางจิต หรือความรู้สึกของแต่ละคนณหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางชนบท แถวแถวภาคใต้ ได้มีหนุ่มสาวคู่หนึ่ง กับลูกน้อยวัยกำลังซน ผู้หญิงชื่อแตง ผู้ชายชื่อจอน แล้วก็ลูกน้อยของพวกเขา ที่มีชื่อว่า หนูนา พวกเขาทั้งสาม เดิมเป็นคนภาคเหนือ แต่ทว่าจอน ซึ่งได้โยกย้ายในหน้าที่การงาน จอนเขาเป็นครู แต่ในหน้าที่การงานเลยทำให้เปลี่ยนที่อยู่อาศัย จอนได้เปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นผอ.แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจซื้อบ้าน ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ในซอยที่พวกเขาอยู่ค่อนข้างจะครึกครื้น มีคนเข้าอยู่เต็มเกือบทุกหลัง แต่พวกเขาเพิ่งได้มาอยู่ได้ประมาณ 7-8 เดือน พวกเขาอยู่ด้วยความสุขเสมอมา แต่ทว่าอยู่ๆวันหนึ่งแตงได้เดินไปร้านค้าแถวๆในซอย ตอนนั้นเป็นช่วงกลางคืน แตงเดินไปตามทางในหมู่บ้านแห่งนั้น แตงก็ได้สังเกตเห็นว่าไฟข้างทางมันก็ติดติดดับดับ ทางเดินก็มืด จากร้านค้าเดินมาบ้านแต่งห่างกันประมาณ 4-5 หลัง แตงเดินไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้คิดอะไร จนเดินเลยมาบ้านหลังที่สาม แตงได้สังเกตเห็นว่า บ้านหลังนั้นเขาปลูกต้นมะละกอไว้ริมบ้าน บวกกับบ้านหลังที่สี่ แกชอบปลูกต้นไม้ บ้านมันก็มองทึบๆ บอกเลยถ้ามองตอนกลางคืน แอบหลอนอยู่พอสมควร แต่ทันใดนั้น มีเด็กผู้หญิงวัยประมาณ14 ขวบ ผมสั้น แต่ไม่เห็นหน้า เพราะมันมืดมาก วิ่งผ่านหน้าแตงเข้าไปในต้นมะละกอ แต่แตงก็ไม่คิดอะไรนะตอนนั้น ลูกใครหลานใครกันนะ ทำไมถึงปล่อยมาให้วิ่งเล่นในเพลานี้ แตงคิดในใจอยู่ณขณะนั้น จากนั้นแต่กลับจากซื้อของที่ร้านค้า แต่ยังไม่ทันได้เข้าบ้านก็ได้ยินเสียงผู้หญิงทักทายจากบ้านข้างๆว่า มาจากไหนกันหรือ ไปซื้อของที่ร้านค้ามาจาก แตงกล่าว แล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องเมื่อกี้ให้เพื่อนบ้านข้างๆฟัง แตงเล่าว่า บ้านหลังนั้นเขาเอาหลานมาเลี้ยงแล้วแน่เลย แตงเห็นวิ่งเล่นอยู่เมื่อกี้ จากนั้นเขาก็คุยกันตามปกติทั่วไป แล้วก็ขอตัวเข้านอน แต่คืนนั้นเองหมาก็ได้หอน แบบหอนแทบทุกซอย บวกกับเป็นคืนวันก่อนวันพระ แต่ในความรู้สึกนั้นยังค้างคาใจมาก เกี่ยวกับเด็กคนนั้นที่วิ่งเข้าไปในหลืบ แต่ทันใดนั้นมีสิ่งหนึ่งแวบเข้ามาในสมอง แฮะ วิ่งเข้าไปได้ไงมันแค่ขนาดนั้น แถมยังไม่ชนอะไรอีกต่างหาก แตงคิดในใจ เหตุเพราะที่ตรงนั้นมันมีกระถางต้นไม้เยอะแยะมากมายกันอยู่ ก่อนถึงต้นมะละกอ ฉุกคิดขึ้นมานิดๆว่า แฮะมันใช่คนกระนั้นหรือ ความคิดในตอนนั้นคิดดีไม่ได้เลย แตงก็ได้หลับไปพร้อมๆกับความสงสัย ต่อมา แตงก็ยังเดินเข้าออกจากบ้าน และผ่านบ้านหลังนั้นทุกวัน เพราะเป็นทางผ่านร้านค้า แต่แปลกใจมาก ที่ตอนกลางวัน ไม่เห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นในบ้านหลังนั้น และคนในบ้านนั้น ก็ยังคงใช้ชีวิตปกติ ด้วยความที่เขาไม่ได้สนิทกับบ้านหลังนั้น เลยทำให้เขาไม่กล้า ที่จะถามว่าพาหลานมาเลี้ยงด้วยหรอ ก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ ต่อมาหลังจากนั้นประมาณ2 อาทิตย์ ครอบครัวของแตง ก็ได้ทำสุกี้กินกัน ตอนนั้นพวกเขากินกันอยู่กลางลานบ้าน มีแตงกับหนูนาแล้วก็แฟนของแตง ตอนนั้นหนูนาอายุประมาณเกือบ2 ขวบณ เวลานั้นพวกเขานั่งล้อมวงกินสุกี้กัน แตงให้หนูนานั่งหันหน้าออกทางประตูรั้ว ส่วนเขากับแฟนนั่งข้างๆ แต่ทันใดนั้นหนูนาที่กำลังหัดพูด ก็ได้กล่าวมาว่า แม่จ๋า ทำไมไม่ชวนพี่คนนั้นมากินกับเราด้วย พี่ไหน เธอถามหนูนา เพราะตอนนั้นมันมืดมาก มีแต่ไฟกริ่ง และไฟในบ้าน หนูนาก็ได้ตอบมาว่า พี่คนนั้นไงแม่ พี่คนวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านเรานั้นไง หนูนาอยากไปเล่นกับพี่เขาด้วย เขาได้ยินคำตอบของหนูนา สิ่งนั้นที่ได้ยิน มันทำให้แตงตกตะลึงปากอ้าไปชั่วขณะหนึ่งกับคำพูดของลูก ดูๆแล้วลูกของเขาก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาพูดอยู่ณเวลานั้น แตงพูดอะไรไม่ถูก ได้แต่ห้ามไม่ให้ลูกพูดอะไรอีก แล้วบอกให้หนูนารีบกิน จากนั้นก็รีบพากันเข้าบ้าน ในความรู้สึกของพวกเขา วันนั้นมันเป็นวันที่รู้สึกยังไงยังไง แบบผิดปกติอยู่มาก อยู่มาวันหนึ่ง เหตุการณ์แปลกๆก็เข้ามาจนได้ เหตุเพราะหนูนาเขาชอบเล่นคนเดียว บ้างก็ยิ้มหัวเราะร่าอยู่คนเดียว แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่คิดอะไรมาก อาจเป็นเพราะหนูนายังเป็นเด็กและกระมัง เพราะฉะนั้นคงเป็นจินตนาการไปตามภาษาของเด็ก แต่ทว่า บางวันก็พูดขึ้นมากับตัวเองเสียงนั้นว่า พี่จ๋า เอาแล้วไงครับ เวลากินข้าวก็ทำอีกจานไว้ข้างๆ พอพวกเขาถาม ก็ได้คำตอบมาว่า พี่ไงแม่ ต่อมาอีกวัน ตอนนั้นแตงได้เห็นหนูนายืนเกาะประตู แล้วมองไปข้างนอกพร้อมๆกับเสียงหัวเราะสนุกสนานของหนูนา ต่อจากนั้นแตงก็ได้นำเรื่องนี้ ไปเล่าให้บ้านข้างๆฟัง เขาก็ได้บอกมาว่า คงเป็นแม่ซื้อกระมัง ลูกไม่ร้องงอแงก็ดีแล้ว จนผ่านมาเรื่อยๆ เกือบเดือนน่าจะได้ วันนั้นเป็นคืนเดือนมืด เป็นเวลาสักประมาณ2 ทุ่ม แตงก็เดินไปซื้อของที่ร้านค้าตามปกติ แต่ทว่า ความอยากรู้ของแตง มันทำให้แตงอดใจไม่ไหว จึงมองเข้าไปในบ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นประตูหน้าบ้าน เป็นตาข่ายเหล็ก มองจากข้างนอก ก็จะเห็นข้างใน ตอนนั้นเขาเชื่อว่า บ้านนั้นยังไม่มีใครกลับมา เพราะรถไม่มีจอดหน้าบ้าน เขามองลอดประตูรั้วเข้าไป ทันใดนั้นก็เห็นข้างหลังของเด็กผมสั้น แต่ไม่เห็นใบหน้า เห็นนั่งอยู่โต๊ะม้าหินอ่อนในบ้าน ตอนนั้นแตงได้ปลอบใจตัวเองว่า อาจจะเป็นหลานของเขากระมัง แต่ทำไมไม่เปิดไฟ นั่งมืดมืดทำไม แล้วทันใดนั้นเองหมาเจ้ากรรม ก็ได้หอนรับกัน ตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย เอาให้มันจะหอนทำหาอะไรวะ แตงพึมพำอยู่คนเดียวในลำคอ แต่ทันใดนั้นเอง เด็กคนนั้น ได้หันหน้ามามองแตงอยู่ณขณะนั้น แต่สิ่งนั้นมันทำให้แตงปากอ้าตาค้าง อยู่ชั่วขณะหนึ่ง มันเป็นการหันมามองแตงแต่ส่วนหัวเท่านั้น แต่ส่วนลำตัวยังนั่งอยู่เช่นเดิมไม่ไหวติ่ง ใช่แล้วครับ มันคงไม่ใช่หลานของเจ้าของบ้านแน่ๆ แตงบ่นฮึมฮัมอยู่ในลำคอ จะร้องก็ร้องไม่ได้ จะวิ่งก็ไม่ได้ ร่างกายมันแข็งตื้อไปหมด หน้าขาวซีด ตาแดงก่ำ ขอบตาลึกโบ มันมองแตงด้วยสายตาที่แข็งคร่าว กรีด แตงกรีดร้องลั่น และไม่ว่าจะหันทางไหน หน้าเขาก็มืดทุกด้าน ขาแข็งเดินแทบไม่ออกณเวลานี้ วินาทีนั้นเชื่อเลยว่าผีแน่นอน บวกกับตาตัวเองที่มองเห็นว่า บ้านล็อกตั้งแต่หน้ารั้ว ถ้าเป็นหลานเจ้าของบ้านทำไมบ้านถึงล็อกเช่นนี้ จากนั้นแตงก็ได้สติขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็ได้วิ่งออกจากตรงนั้น แต่ทว่า มันเป็นการวิ่งที่ช้ามากๆในความรู้สึกของเขา จนกระทั่งแตงวิ่งเข้าบ้าน แล้วแตงก็ไม่ได้ไปร้านค้าในตอนกลางคืนอีกเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ กระผมขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้มีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ